ฟังเสียงด้วยกันนะครับ เป็นระบบ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะครับ แปด โอ้ เครื่องแรง เครื่องแรง เครื่องแรงมาก ดูนะครับ แรงจริงๆ แรงจริงๆ ครับ วันนี้มาดูตัว ทดสอบอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัว หกสิบ เค นะครับผม ราคาอยู่ที่ สี่แสน บาทนะครับ ใบมีดอยู่ที่ หนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะครับ ตัวนี้ เพลาหน้าขนาดใหญ่นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวปรับปรุงนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องล้อ เป็นล้อใหม่นะครับ อันนี้เพิ่งไปทดสอบมานะครับ เปลี่ยนกองแล้วนะครับ เราก็ได้เก็บ รายละเอียดของสีให้เรียบร้อยนะครับ
ไอ้ตัวนี้ช่วงมันสั้นกว่าตัวนี้นิดนึง
ครับ
น่ะมันต้อม
ช่วงล้อไอ้ตัวนี้ยาว
นี่แหละครับ ราคา สี่แสน บาท สนใจติดต่อได้นะครับผม